แล้วค่ะ
โชว์กระเป๋าด้วย
พอแล้ววางก่อน อันนี้ก็จะเป็น นี่แล้วก็จะดูเมนูที่แบบน่ากินนะ
มาส่งอย่างนี้ด้วย ช้าๆหน่อยอ่านไม่ทัน
พอแล้ว
เปิดข้าง ห่อด้วยแล้วก็ห่อผัก ใส่กิมจิหน่อยนึง ม้วนม้วนม้วนยิ้มให้กล้องก่อน
แล้ว อร่อยจริง
เออห่อแค่นี้ก็ได้ ต้องห่อ ยิ่งห่อผักยิ่งอร่อย ลองส่งไปอีกทีนึง
อ่ะทุกคนตอนนี้คือเรากินอิ่มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว ค่าเสียหายทั้งหมด 358 บาท
58
ซึ่งคุ้มมาก อร่อยมาก
กินสองคนแค่คนละ 180
คือ กิน2คนนี่คือแบบจุกมาก อิ่มมาก แบบสุดๆเลย ถ้าแบบใครผ่านมาแถว
บึงกลุ่มนะ
บึงกลุ่ม
อยู่ในซอยเขตบึงกลุ่ม
อยู่ในซอยเขตบึงกลุ่มนะ
ต้นซอยเลยฝั่งคอนโด
ต้นซอยเลยฝั่งคอนโดนะทุกคนก็คือสามารถแบบแวะเข้ามาชิมเข้ามาทานได้เลย ก็คือที่จอดรถก็มีพร้อมแบบ
เยอะมาก
เยอะมีที่จอดรถเยอะมาก ซึ่งแนะนำเลยร้านตรงนี้มันชื่อร้าน อะไรนะ
ไก่เกาหลีอุลิ
ไก่เกาหลี แป๊บนึง
ชิคเก้น
ไก่เกาหลีอุริชิคเก้นคืออร่อยมากเดี๋ยว insert ภาพให้เลยนะทุกคน ก็คือถ้าสมมติใครแวะมาแถวนี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนพี่เขาได้เจ้าของร้านแบบแนะนำดีมาก อร่อยแบบ ต้องพนมมืออะทุกคนพนมมือมองบนได้เลยอะโอเค กลับบ้านกันดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ